บราวนี่ no อือหือ กระดึบกระดึบเข้ามาใกล้เลยเลยนะลูก <laughs> เดี๋ยวทำหน้ามึนด้วย มันกระดึบเข้ามาใกล้พี่เขาเฉยเลยอ่ะ อืม บราวนี่ บราวนี่ถอยหลังเลย อ๋อเหรอลูกให้น้องได้เหรอลูกหวายพี่เข้าใจดีกับหนูอ่ะ spoil หรือเปล่า spoil บราวนี่หรือเปล่าอืม เริ่มอ้าวชักโครกดังลูก <laughs> อีกระดึบมาเรื่อยเลยนะพ่อคุณ ตีหน้าเนียนด้วยนะ ประมาณว่าหนูไม่รู้เรื่องเหรอลูก ง่วงนอนก็ไปนอนไปแล้วไปมาเฝ้าพี่เขาทำไมอะลูกปะไปนอนนะ วันนี้ง่วงนอนก็ไปนอนไปลูกปะ ง่วงนอนไปนอนปะวันนี้ไปนอนนะ ไปไปลูกปะไปนอนปะง่วงนอนไปนอนนะ ไม่เหรอเฝ้าพี่เขาเหรอ อ๋อ อ๋อเฝ้าพี่เหรอ ไอ้เฝ้าพี่เขาเหรอลูกอืม หนูไม่ไปนอนอ่ะลูกไปนอนปะนอนนะ อือหือตาเหม่อลอยไอ้กระพริบตา อืมวันนี้ไปนอนไหมลูกไปไปนอนปะ วันนี้ไปนอนนะไม่ต้องเฝ้าหรอกลูกปะ อ่ะง่วงก็ไปนอนลูกปะง่วงไปนอนนะ วันนี้ไปนอนปะอืมไปไหมลูก ปะไปเค้งเต้งยังเค้งเต้งยัง วันนี้ไปเค้งเต้งยังหรอกอืมหืม อืม เดินจำกัดพื้นที่นะคะไม่ให้น้องออกมานะคะให้เขาอยู่ในโซนของเขาค่ะ แต่น้องก็กระดึบมานิดนึง และจะรู้เรื่องค่ะแต่แอบมึนค่ะ นี่ลูก มาเฝ้าพี่เขาเหรอเอ๊ะเอ๊ะเห็นนะ ทำท่าเมื่อกี้ได้เห็นนะบราวนี่ไปนอนลูกปะนอนนะปะ หนูง่วงก็ไปนอนปะ ไปเลยปะนอนนะไปนอนยังโอเคปะไปนอนปะเข่งเต้งนะปะ เข่งเต้งที่นอนหนูเลยปะ Good night ค่ะลูก Good night Good night บราวนี่ no no บราวนี่
มานี่
บราวนี่เอ๊ะบราวนี่ no no ถอยเลย อือหืออือหือดู อือหือกระดึบมาใกล้ขนาดนี้ อือหือนะบราวนี่ หนูดื้อนะอ่ะเนียนอีกแล้ว เมื่อกี้ก็กระดึบขึ้นมาแล้วก็ทำท่าแบบนี้แหละแล้วหนูก็แกล้งนอนอันนี้กระดึบไปอีกทีหนูก็ทำแบบนี้ ไม่เนียนเลยนะลูกหืม แบบนี้ไม่เนียนแล้วหนูจะกระดึบอีกทีหนูกระดึบขึ้นตักพี่เขาเลยใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> แล้วบราวนี่ทำไมหนูทำตัวแบบนี้ลูกหนูมึนน่ะบราวนี่อ่าแหมพี่ก็ทำเสร็จแล้วบราวนี่ตบมือหน่อยบราวนี่ตบมือหน่อย นั่งเฝ้าพี่เขาเล่นเหรอเหรอเสร็จแล้วนะเห็นไหมน่ะรู้เรื่องไหมเนี่ย อืมรู้เรื่องไหมเนี่ยแอะแอะ spoil นะ spoil นะบราวนี่ถอยไปเลยที่หนูอยู่ไหนไปเคงเต้งปะ ที่หนูอยู่ไหนลูกหืม ที่หนูอยู่ตรงไหนบราวนี่ เนียน เนียนไม่ต้องเลย ได้ยินไหมแม่เรียกอ่ะ ที่หนูอยู่ไหนลูกอืมซะงั้นนะ ฮะ ฮะ ไปที่นอนหนูเดี๋ยวนี้เลยบราวนี่ แม่โมโหแล้วนะ หืม แม่โมโหแล้วนะป่ะที่นอนหนูอยู่ไหนเก่งมากเลยอืมป่ะเก่งเต้งนะเก่งมากเลยลูกอืมบราวนี่ good night นะ ขนมน้องลูกบราวนี่ good night นะลูกอ้าวซะงั้นน่ะจะนอนแล้วกินขนมซะงั้นโอ้โหงอนแม่เหรอลูกอือ อ๋อไม่งอนไม่งอนอ๋อน้องกินขนมไหมหนูต้องอยู่ในที่ของหนูนะรู้ไหมลูกมาม่าจัดให้หนูแล้วนี่ไงที่นอนหนูมีห้องน้ำเป็นห้องห้องน้ำคุณแม่นี่แหละค่ะแต่ให้น้องไปเลยนะคะคุณแม่ไม่ได้ใช้ห้องน้ำเลยเพราะว่าอยู่ห้องน้ำแล้วเวลาล้างน้องจะล้างง่ายค่ะทำความสะอาดง่ายนะคะ แบ่งโซนให้น้องไปเลยบราวนี่ อันน่ะอะไรหรอกคาบอะไรหรอกไหนดูจิ อันไหนดูจิบอกยุ่งวุ่นวายกับหนูจังเลยใช่ไหมลูก วันนี้บอกอ้าวไม่เห็นเห็นแต่หูลูก จะเอ๋ อ้าวอยู่ไหนอ่ามีการซ่อนด้วยนะ หนูกัดอะไรขนมใช่ไหมลูก ขนมใช่ไหมกินแล้วไปแปรงฟันเลยนะ ก่อนนอนไม่แปรงฟันฟันผุนะบราวนี่อ่ะไม่เห็นเลยมุดแล้วนี่ อ่ะเห็นแต่หูค้างคาวลูกบราวนี่อ่ะนะเลียลิ้นแลบลิ้นเรียบร้อยใช่ไหมลูก แสดงว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมน่ะมาแล้วใช่ หืมบราวนี่ <laughs> เรียกจังเลยใช่ไหมลูก ไปนอนไปนอนเข่งเต้งยังเข่งเต้งยังลูกไปเข่งเต้งนะเข่งเต้งยัง หืมไปนอนยังลูกนอนยัง หนูไปนอนไปนอนนะ ไปไปนอนที่นอนหนูอยู่ไหนคะลูกที่นอนอยู่ไหน ที่นอนหนูอยู่ไหนไปเข่งเต้งไป เข่งเต้งไม่มานั่งท่ากบอย่างนั้นนะลูกหืมอ่าถอยถอยอ่ะคัน คันอะไรลูกแม่อาบน้ำให้อยู่นะ ไปนอนไปเข่งเต้งไปมาม่าเอาผ้าให้เนาะ อาบผ้าให้หนูนะอาบผ้าหนูนะอืมแบว <laughs> จะเอ๋ อืม นอนยัง ก็จะมีหมอนน้องนะคะ เนี่ยค่ะหมอนน้องนี่แบบนี้เลยปัง <laughs> โอจะเอ๋ เอาที่นอนให้ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะก็จะแบบคุย ชอบแบบนี้ชอบผ้าชอบหมอนใช่ไหมลูก หนูชอบผ้าชอบหมอนใช่ไหมอย่างนี้เลย เดี๋ยวบราวนี่ไปนอนแล้วนะ ใช่ไหมลูก บราวนี่ไปเคียงเต้งแล้วนะเนี่ยค่ะ น้องก็จะมีห้องน้ำนะคะคุณแม่ให้น้องมีห้องน้ำนะคะบางครั้งน้องก็จะเข้ามาในกรงเองเลยนะคะ ฝึกน้องค่ะ เป็นห้องน้ำคุณแม่ค่ะ แต่คุณแม่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ให้น้องเลยค่ะ เพื่อที่จะได้อยู่ในห้องนอนคุณแม่นะคะ แล้วเราก็เห็นน้องได้ค่ะ แบบนี้คุณแม่ก็จะนอนตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ <laughs> นี่ก็จะได้เห็นน้องแบบนี้ค่ะ ยังไงฝากติดตามบราวนี่ด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ หนู หนูมากำลังจะจบ อี พี นี้พอดีเลยหนูเข้ามา ไม่น่ารักเลยบราวนี่ โอ้โหทำท่านี้อีกแล้วถอยหลังไปเลยบราวนี่บราวนี่ นอ ไปนอนไปหรือเปล่าบราวนี่ไปนอนนะเขาชอบให้หมามาพูดเพราะๆโอเคบราวนี่ไปนอนนะ ไม่ใช่ตรงนี้ลูก ที่บราวนี่อยู่นู่น ไปเร็วๆลูกบราวนี่ ไปไปนอนปะไปนอนนะอ่ะชวนพี่ขึ้นหน่อยบราวนี่ไปเดินไปนอนที่นอนแล้วไปเร็วๆบราวนี่ไปนอนเร็วไปนอนนะอ๋อขี้เกียจจริงอ่ะเอามามองอย่างนั้นน่ะบราวนี่ไปนอนไปหรือเปล่าไปนอนนะแข็งเต้งไป ไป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 นู่นเลยไปแข็งเต้งนะไปนู่นมามาชี้ไปนู่น เร็วลูกเร็ว มาเหนื่อยนะเนี่ยพูดเนี่ยบราวนี่ หนูนอนเหมือนกบโดนย่างเลยลูกอือหือเหยียดมา เป็นเขียดโดนย่างเลยลูกแต่ไม่หนูเหมือนหมูเลยลูก หนูไม่ต้องมาเค้งเต้งแถวนี้นะไปเลยไปที่นอนไปไปที่นอนนะไปนู่นไปลูกไปไปนู่นไป ไปที่นอนหนูนะที่นอนหนูอยู่ไหนลูกไปไปที่นอนไปเค้งเต้งไป เค้งเต้งนะไปเร็วๆไปไม่ต้องทำทางงงหรอกเร็วๆนู่น เร็วๆบราวนี่มาอ่ะไปแม่พาพามามาบราวนี่มาอ่ะแม่มานี่มาอ่ะเร็วๆๆมาแล้วนะ มาแล้วนะที่นอนบราวนี่อยู่ไหนลูกเนี่ยเขาจะติดคุณแม่มากนะคะถ้าคุณแม่ไปไหนเขาก็จะตามมาแบบนี้เลยใช่ไหมลูก อืมโอเคนอนได้ยังคะลูกนอนได้ยังบราวนี่นอนยังอ๋อสวัสดีครับแล้วลูกโอเค good night กันลูก good night พี่เขาก่อน good night ค่ะบราวนี่ไปนอนแล้วนะคะ good night ฝากติดตามบราวนี่ด้วยนะคะบ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ อี พี นี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบราวนี่โอเคน้องก็จะไปนอนแล้วค่ะ ให้พี่ๆมาดูเลยนะคะว่าน้องบราวนี่จะไปนอนหรือเปล่าคะไม่เลยนะคะน้องบราวนี่ก็ยังมานั่งดูพี่ตีเล็กเล่นอยู่นะคะแบบนี้เลยนะคะ น้องง่วงนอนนะคะแต่น้องอยากเห็นพี่เขาเล่นนะคะก็จะนั่งจ้องแบบนี้เลยนะคะตาละห้อยแล้วค่ะง่วงมากๆค่ะแต่ไม่ยอมไปนอนเลยนะคะ ก็จะนั่งมองพี่เขาเล่นเลโก้อยู่แบบนี้เลยนะคะน้องบราวนี่นะคะเขาจะติดนะคะเขาชอบอยู่กับเด็กนะคะผู้สูงอายุทุกวัยค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเดินมา ข้างๆนะคะตีเล็กค่ะก็นอนอยู่ข้างๆค่ะเป็นน้องหมาที่ติดคนนะคะชอบอยู่ข้างๆคนนะคะแบบนี้เลยนะคะ น้องเองไม่ยอมไปนอนค่ะก็จะจ้องพี่ตีเขาเล่นอยู่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ง่วงมากมายนะคะ แต่ไม่ยอมไปนอนค่ะ เนี่ยค่ะ อีกมุมนึงนะคะ ก็ยังจ้องค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เอ็นดูมากๆเลยนะคะ น้องง่วงนะคะ แต่น้องไม่ยอมไปนอนค่ะ ก็จะมองตีเล็กเล่นแบบนี้อยู่นะคะ แบบนี้เลยนะตาจะปิดแล้วค่ะ น้องบราวนี่จะเป็นน้องหมาที่สอนง่ายมากๆเลยนะคะ เราสอนเขาค่ะ ให้นั่งอยู่ในโซนของเขา เขาจะนั่งอยู่แบบนี้เลยนะคะ จะไม่ขึ้นมานะคะ เราพยายามจะสอนน้องค่ะ วัยของน้อง สามสี่ เดือนแล้วนะคะ น้องสอนง่ายมากๆเลยนะคะ แต่เวลาน้องทำถูกต้องแล้วเนี่ย คุณแม่ก็จะมีขนมให้ลูบหัวให้ แล้วก็คุยกับน้องนะคะ แล้วก็ชมน้องค่ะว่าดีมากค่ะ น้องก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ ตามที่เห็นกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องบราวนี่ก็ยังเฝ้าพี่ตีเล็กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย น้องเขาจะชอบอยู่กับคนมากๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นไงคะ มากิ้งอยู่ข้างห้องน้ำค่ะ แล้วก็หลับตามภาพเลยนะคะ คือไม่ไหวแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ น้องบราวนี่ค่ะ